ควันเยอะจัง โอ้โหเพลงแบบ ระเบิดไป อ่า โอ้ นี่ไงจริงๆด้วย
สวัสดีครับผมพบกันอีกครั้งกับรายการคืนพุธมุดผ้าห่มนะครับ และผมต้นกล้าครับผม
โอ้โห
วันนี้นะครับเรามาคุยกันในอีเวนต์พิเศษนะฮะก็คือ
The Ghost Radio ปะครับเนี่ย งูเดี๋ยว
ปกติแล้วเนี่ย เราออกอากาศทาง
ย้อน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 
สตรีมมิ่งดิวเป็นครั้งแรกเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นรายการพิเศษกันเลยทีเดียว
อุตรดิตถ์ 34 พิษณุโลก 138 โอเคจำไว้นะ
และ
ฟังเพลงดีกว่าทุกคนฟังเพลงสบายสบายสบาย
ฉันอยู่ตรงนี้
เฮ้ยมีบัตรออฟตัสด้วย
ไปเส้นทางสายใหม่เกิดกลับวันใจตรงหน้าใครพบเจอ และก็อยู่คืนซา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย รถแหกโค้ง
เปียกปานด้วย
ปิดก่อนทุกคนปิดก่อน โอเค เที่ยงคืนไม่น่าจะมีอะไร หรือเปล่าเราต้องดูด้วยนะว่าข้างบนจะมีคนมาเต้นระบำชาวเกาะไหม โอเค เมื่อกี้กดผิดอันทุกคนก็งงอยู่ <laughs> ทำไมมันเป็นเวอร์ชันเก่า นี่มันต้องเล่นเวอร์ชัน นี่อะไรเนี่ย เข้าได้แล้ววันนี้เข้าร่วมสมาคมผู้รู้ความจริง เหนื่อยไหม กับการตามหาอโนมาไลท์เหรอ เดี๋ยวนะอ่านไม่ชัดมันไม่ชัดนะทุกคนตัว L เหรอ L L หรือ T วะตัว L แหละ <laughs> หรือมันมีช่างมันเถอะพี่ไอโตะนี่ใช่ไหม ไปชมคลิป เกมอบอุ่นหัวใจได้ที่ YouTube พี่ไอโตะช่างแป้งโอ้ทำน้อยหยุดบ่อยหมดไว อะอะไรเนี่ย มันมองไม่ชัดทุกคนกระจกมันลายตา อัพสุด เลี้ยวไปทางปิดใช้ทางเบี่ยง ลองฟังอันนี้
อ่ะพอจะหอมปากหอมคอกันบ้างนะครับ
มาลาย จะพ่อมาลายเราจะก่อนนะ โอเค ถ้ามีสิ่งผิดปกติ ให้เลี้ยวไปทาง ซ้ายเหรอ ไม่มีเนาะใช่ไหม เลี้ยวไปทางขวาทีนี้ ไม่มีเที่ยงคืนไม่น่าจะมีอะไร โอเคตีหนึ่งแล้วไหนลองฟังสิ โอเค
สวัสดีครับผมพบ
โอเค ปกติไฟปกติ เร็วเร็วมากเร็วพี่เร็วเร็วเกินพี่เร็ว ตกอีกละ มันกลับด้านหรือเปล่าทุกคนใช่ไหมมันกลับด้าน ตอนแรกไม่ได้อยู่ด้านขวา ตอนแรกอยู่ด้านซ้ายคุณพี่ มีแล้วมีแล้วมีแล้ว โอเค ตอนนี้มีแล้ว มีสิ่งที่ผิดปกติแล้ว เฮ้ย ตีสองหรือยังตีสองหรือยังเออโอเค โอ้ตีสองแล้วทุกคนเช็คดู
สวัสดีครับผมพบกันอีกครั้งกับรายการคืนพุธมุดผ้าห่มนะ
คุณพี่ คุณพี่อะไรอะ คุณพี่ อันนี้มันไม่น่าจะมีแล้วทุกคน คุณพี่ คุณพี่ พี่ทำไรนี่ คุณพี่ทำไรนี่ คุณพี่ คุณพี่ทำไรนี่ ลอยไปกินครีสใครนี่ <laughs> ทุกคน ไม่สนใจกันเลยวะ แย่ ไปทุกคน
เบาะหลัง แต่ทว่า เขามาแค่คนเดียว เขาเร่งเครื่องเต็มที่เลยจนหลุดพ้นออกจากอุโมงค์และเมื่อหันไปมองกระจกอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเงานั้นก็หายไปเหมือนไม่เคยมีใครอยู่ตรงนั้น อีกหนึ่งความเชื่อที่คนโบราณเตือนกันมานะครับอย่าเรียกชื่อกันในอุโมงค์
เคยพบเธอ
อุ้ยเหี้ยแมง อุ้ยอะไรนะ
และเคยอยู่เคยซา
ไม่มีมันเป็นอันนี้เลย
เปรียบปานด้วยเสียงก็สุด
โอ้โห ขนาดนี้ต่อยกันไหม โอ้เมื่อกี้เห็นมันอยู่ปลายจอ ฉันยังไม่ได้ทำอะไรแกเลย แกจะมาทำแบบนี้ไม่ได้ จะมาทำแบบนี้ไม่ได้ ทุกคนทุกคน ช่วยกันด้วย ว้ายเหี้ยอะไรเนี่ยโว้ย เอากูรอดอ๋อฮะ นี่ก็น่าจะรอดอยู่นะเพราะมันอยู่ที่หรือเปล่า ไอตัวเนี้ย ไปไกลโอ้ โอ้ช่วยดันรถหรอคุณวี อู้เต็มเต็ม โอ้ไม่ต่างกับเจอรถไฟในอุโมงค์เลย ปล่อยไปเถอะ โอ้ <laughs> ปล่อยไปเถอะ มึงจะกรี๊ดทำไมกรี๊ดไป
ช่วงเวลานี้นะ เขาก็หันหลังกลับไปหวัง
ไปท้ายวูบลาเหมือนใครตามหลัง ใจล้อมสั่นคลอนไม่ไกลยันไปหมด คืนนี้น่ากลัวหลอนซ้ำทางเธอ ไรปัดลา
แล้วนะก็ยังได้ยินเสียงรถไฟเนี่ยแว่วๆมาตามสายลมเลยติดกันไม่รู้กี่คืนกี่คืน
บ๊ายบายจ้า ไปแล้วนะ ไปแล้วนะบ๊ายบาย
และทุกวันนี้เนี่ยถ้าคุณไปยืนที่หน้าอุโมงค์
ไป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  ไม่ใช่ไปเรียกเข้าผิดทางนะ เข้าผิดซอย <gasps> ที่สามแล้วไปก่อน
สวัสดีครับผมพบกันอีกครั้งกับรายการคืนพุธมุดผ้าห่มนะครับ
โอเคสีไฟปกติ เสียงดนตรีปกติ
เพราะว่า
ไรนี่
วันนี้เนี่ยด้วยความที่เราพ่วงออกอากาศวิทยุเป็นครั้งแรกเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นรายการพิเศษกันเลยทีเดียวเชื่อเกี่ยวกับอุโมงค์
พี่ ผีตาโม่เหรอ โอ้สุดยอดเขาดีเชียว
คุณเคยเดินเข้าไปในอุโมงค์เก่าๆตอนกลางคืนไหมครับ
พี่
มีความเชื่อเก่าแก่หลายแห่งบอกว่า
พี่ ไม่ได้มีแค่ตัวเดียวด้วย
อุโมงค์เนี่ยไม่ใช่แค่เส้นทางสำหรับมนุษย์
มันนั้นมีหลายตัวด้วยโอ้โหนี่กลับด้านกันโอ้คุณพี่ ไม่ใช่คุณพี่อุ้ยใครกรีดใครร้องโอ้โหมาเป็นฝูงเลยคุณพี่ เอาไงนี่ คุณพี่ คนทำไงนี่คนท้องทานได้ไหม มา ถอย คุณพี่ดีมาก โอเคไปแล้วเหรอ ไป
นะครับว่า
อย่า
อย่าเรียกชื่อใคร
ตกอย่าตกนะอย่าตกอย่าตก
แล้วอย่าตอบรับเสียงที่เรียกชื่อคุณ เพราะ
คุณพี่ มาตบกันไหม ไอตัว โอ้โห
เหมือนใครตามหลัง ใจล้อมสั่นคลอน
มันใครตามหลัง อันนี้คือมันเลื้อยอยู่ใช่ไหม ตัวยาวแต่หางด้วนก็ไม่เอา กูยังติดหางมึงเนี่ยนะ หมูบ้า อุ้ย ฉันขอโทษ
ก็ต้องความห่างไกลจะไปร้าย
ออกไปได้ไหมจ๊ะ ออกไปได้ไหมจ๊ะ อุ้ยไม่ได้ด้วยมันดุ ไม่ให้เขามาก็ช่างมันเถอะ เราฉลาด มันตามมาทุกคน
กลืนกินเขาทั้งตัว และในวินาทีนั้นน่ะเขาก็รู้ตัวว่า
ทุกคนมันตามมา
เขาไม่มีทางกลับออกมาได้อีกแล้ว ไม่มีใครได้เจอเขาอีกเลยนับจากวันนั้นนะครับมีเพียงกล้องของเขาที่ตก
ตามมาอย่าตามมา ไปแล้วใช่ไหม ปึ๊บ เอ้ามีอะไรวะ โอ้ย ไอ้ไรนี่ ไอ้ไรนี่ ว้ายแม่สิ อีแก่ อุ้ยนี่ดีกว่าเดี๋ยวมันเรียกค่าใช้จ่าย เดี๋ยวถ้าตอนลงนะจะเก็บค่านี้นะค่ารถนะ ไม่ลงเองเหรอ100,000นะ100,000นะ อีป้า100,000นะเจอ เชี่ยอะไรเนี่ย <laughs> ทุกคนมาเล่นอะไรเนี่ย
ฉันอยู่ตรงนี้ ไปเส้นทางสายใหม่เธอกลับวันใจ
ทุกคนเต้น
ตรงหน้าใครพบเธอ
ทุกคนเต้น
และคืออยู่คืนซา
เต้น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 
เปียบบังด้วยเสียงก็ซึบ
เอออะไร เต้นดิเต้น
ไฟท้ายวูบลางเหมือนใครตามหลัง
เต้นเต้น เชี่ยอะไรเนี่ย
ใจล้อมสั่นคลอนไม่ไกล
เต้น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 
ไปหมด
ป้าป้า
คืนนี้น่ากลัว
ถ้าให้ผมเดานะมันมีใช่ไหม มันมีใช่ไหม แต่แค่ไม่อยากปรากฏตัวให้คนเห็นเท่านั้น ใช่ไหมวะ โอ้ท้อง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  ถ้าให้ผมเดามันมีแน่ๆมั้งนะกดโอ้ยตื่นเต้น มีจริงๆด้วย เพราะมันไม่มีอะไรเลยมันไม่เห็นอะไรเลย เฮ้ยเฮ้ยหยุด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  เห็นแล้วเห็นแล้วอันนี้เห็นแล้ว อันนี้เห็นแล้วออฟตันมันหายไป โอ้โหเกือบดีนะเมื่อกี้หันมาทางออฟตันก่อนอ่ะ โอเคออฟตันกลับมาแล้ว อย่าสิโว้ย แล้วมันติดอีก ทำไมกูจะรอดยังไงเนี่ย
ขับรถลุยรัตติกาลอากาศเย็นเยือกเยือกแสงไฟหน้ารถสาดไปในความมืดข้างหน้าคืออุโมงค์ดำสนิทไร้สิ้นแสงเหมือนประตูเปิดสู่เงามืดลึกลับ อุโมงค์มืดมิด เหมือนมีอะไรซ่อนอยู่นั่งข้างหยดปิ๊งปิ๊งดังก้องกังวานเสียงสะท้อนแปลกๆในความว่างเปล่าภาว